แอน ทองประสมเปิดใจของหมั้นจากเอทินพันธ์ก็ถูกขโมย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้จัดคนดังที่ได้เผชิญเรื่องราวกับของหายมีมูลค่ากว่า 20 ล้านบาทได้ออกมายอมรับแบบตรงๆเลยว่ายังทำใจไม่ได้สำหรับแอน ทองประสมนางเอกสาวชื่อดังที่เพิ่งประสบกับเหตุการณ์ชวนตะลึงเมื่อทรัพย์สินที่สะสมไว้มูลค่ากว่า 20 ล้านบาทถูกลูกน้องคนสนิทขโมยไปซึ่งนอกจากแอน ทองประสมจะออกมาอัปเดตความคืบหน้าถึงเรื่องนี้ให้สื่อมวลชนได้ฟังภายในงาน แถลงข่าว Uniqlo Fall Winter 2022 Today's Classics เจ้าตัวก็ยังเผยอีกว่าหนึ่งในของสำคัญทางใจที่ถูกขโมยไปด้วยก็คือของหมั้นที่เอทินพันธ์หวานใจนักธุรกิจได้มอบให้กับเธออัปเดตความคืบหน้าคดีตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ก็อยู่ในช่วงติดตามเอาของคืนค่ะก็ต้องไปคุยกับตามที่ทางผู้ต้องหาเอาของเราไปจำนำเอาของเราไปฝากขายก็อยู่ในช่วงที่เหอ ถอนหายใจ ต้องต่อสู้นิดหนึ่งมีชิ้นไหนที่ได้กลับมาแล้วบ้างไหมยังไม่มีใครอยู่ในช่วงของการหาข้อมูลแล้วก็เตรียมไปเจรจาค่ะเห็นว่าบางโรงรับจำนำสามารถคืนให้ได้เลยแต่บางที่เขาก็ไม่คืนให้เพราะเขาก็เสียเงินไปเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องสืบกันต่อไปต้องหาข้อมูลกันต่อไปอย่างที่บอกว่ามันก็มีหลายรูปแบบมีทั้งที่พร้อมจะยินดีและไม่ยินดีเราก็ต้องเอาหลักฐานมาคุยกันต้องใช้กฎหมายเข้าไปช่วย แอนก็หวังว่ากฎหมายจะคุ้มครองผู้เสียหายอย่างแอนบ้างแอนก็อยากจะลองต่อสู้หมายถึงว่าหาข้อมูลหรือทำทุกอย่างให้มันไปในทางที่ถูกต้องที่เราสมควรที่จะได้รับการดูแลก็พยายามหาข้อมูลอยู่มนเป็นเรื่องเซนซิทีฟค่ะบางทีอ่านแล้วอันนี้อาจจะเข้าข่ายอันนี้ไม่เข้าข่ายก็ไปหาข้อมูลเอามีที่เขายินดีให้เราเอาของได้เขาให้เสนอเรามาว่าอย่างไรบ้างคือยังไม่ได้เริ่มคุยค่ะ